ญี่ปุ่นถึงกับยอมจำนน หลังกดดันวอนไทยเปิดด่านเพราะกลัวธุรกิจเดินลำบาก แต่สุดท้ายเจอทัวร์ไทยลงทั้งประเทศด่าเละไม่เห็นคุณค่าชีวิตที่แลกกับศึกนี้ จนทำเอาสถานทูตญี่ปุ่นเละเป็นโจ๊ก โดยก็พูดได้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนระอุกันเลยในตอนนี้นะครับ จากกรณีหลังสำเร็จข้อตกลงการประชุม GBC โดยด้านพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รักษาการรัฐมนตรีช่วยกลาโหม ได้เปิดเผยข่าวช็อกว่าการประชุม GBC ที่จะมีการพิจารณาผลผ่อนปรนให้เปิดด่านชายแดนไทยเขมร โดยย้ำว่าไม่ได้ผ่อนปรนบุคคล แต่เป็นการผ่อนปรนขนส่งสินค้า ซึ่งในส่วนของบุคคลยังไม่สามารถเดินทางข้ามไปมาได้ และท่านยังกล่าวเสริมว่าขอชี้แจงต้นเหตุของการเปิดด่านนั้นเกิดจากประเทศที่ 3 ไม่ได้เกิดจากประเทศไทยและเขมร เนื่องจากประเทศที่ 3 ได้แจ้งมาว่าไทยเขมรมีความขัดแย้งกัน แล้วเขาเกี่ยวอะไรด้วยจนทำให้เขาเดือดร้อน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเหตุผลที่เรายืนยัน จึงเป็นที่มาของการทหารมองออก ซึ่งไทยและเขมรก็เห็นด้วย ซึ่งตนก็หวังว่าจะมีการอธิบายอีกเรื่องการเปิดด่าน จึงอยากบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ข้อเสนอจากไทย และหลังจากนั้นนะครับ ก็ทำเอาทัวร์ไทยลงฉ่ำๆ จนสามารถรู้ได้ว่าประเทศที่ 3 นั้นก็คือญี่ปุ่นนั่นเอง จนทำให้มาล่าสุดเลย วันนี้ 11 กันยายน เพจสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ก็ได้โพสต์แถลงการณ์เกี่ยวกับการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยเขมร โดยนายคิตามูระ โทชิฮิโร่ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นได้ระบุว่า วันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2568 1. รัฐบาลญี่ปุ่นยินดีอย่างยิ่งต่อการจัดประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยเขมร ในวันที่ 10 กันยายน โดยการหารือมีความคืบหน้าในการจัดตั้งคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน การเก็บกู้ทุ่นบึ้มและผ่อนปรนการขนส่งสินค้าข้ามแดน นับเป็นผลสำเร็จที่สำคัญอย่างยิ่งในการก้าวไปสู่การดำเนินตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างสองประเทศ 2. นอกจากนี้รัฐบาลญี่ปุ่นขอยกย่องต่อความพยายามด้านการทูตของทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยเขมรในครั้งนี้ รวมไปถึงประเทศมาเลเซียที่มุ่งมั่นเดินหน้าข้อตกลงหยุดยิงระหว่างสองประเทศ ในฐานะประธานอาเซียน 3. ความสัมพันธ์ในด้านความร่วมมืออันดีระหว่างเขมรและไทยนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสงบสุขและการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อทั่วทั้งภูมิภาค รัฐบาลญี่ปุ่นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งสองประเทศจะยังคงปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง และคลี่คลายความตึงเครียดลงอย่างสันติโดยผ่านการเจรจา รัฐบาลญี่ปุ่นจะยังคงพยายามส่งเสริมความร่วมมือกับประเทศที่เกี่ยวข้องเพื่อลดระดับความตึงเครียด รวมไปถึงการดำเนินตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ พบว่ามีประชาชนชาวไทยจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นและกดโกรธให้กับโพสต์ดังกล่าว หลายคอมเมนต์แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรง บางส่วนตั้งคำถามถึงท่าทีของญี่ปุ่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับประเด็นชายแดนไทยเขมร โดยระบุว่าควรให้ความสำคัญกับการรักษาอธิปไตยของไทยก่อน ส่วนบางคอมเมนต์แสดงความกังวลว่าการเปิดด่านอาจกระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดน มีผู้ใช้โซเชียลบางคนตั้งคำถามตรงไปยังเพจสถานทูตว่าทำไมต้องสนับสนุนการเปิดด่าน ทั้งที่ไทยยังมีประเด็นความขัดแย้งที่ต้องจัดการ และขณะที่บางรายเรียกร้องให้มีคำชี้แจงอย่างชัดเจนจากรัฐบาลญี่ปุ่น ไม่ใช่เพียงการโพสต์แถลงการณ์ นอกจากนี้มีเสียงวิจารณ์เรื่องการขนส่งสินค้าข้ามแดนที่บางคนมองว่าอาจเป็นประโยชน์ต่อเขมรมากกว่าประเทศไทย จึงเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง จนทำให้โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกแชร์และพูดถึงอย่างกว้างขวาง จนถึงขณะนี้สถานทูตญี่ปุ่นยังไม่ได้ออกมาโต้ตอบกับคอมเมนต์เหล่านี้โดยตรง แต่มีแนวโน้มว่าเรื่องนี้จะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ต้องมีการชี้แจงเพิ่มเติม เพื่อคลายความกังวลของประชาชนไทย และขณะเดียวกัน ล่าสุดด้านนายอูเอโนะ อาสึชิ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำเขมรก็ออกมายอมรับ ว่าการปิดด่านชายแดนที่ยืดเยื้อระหว่างเขมรและไทยทำให้บรรดาบริษัทต่างๆของญี่ปุ่นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และการจ้างงานใหม่ๆในเขมรไม่ใช่เรื่องง่ายในสถานการณ์เช่นนี้ โดยคำชี้แจงที่มีออกมา หลังเป็นที่ยืนยันว่าประเทศที่ 3 ซึ่งขอให้ไทยและเขมรเปิดด่าน ท่ามกลางความขัดแย้งที่ยังมีอยู่ก็คือญี่ปุ่นนั่นเอง ระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเขมร ในตอนเช้าวันพฤหัสบดี 11 กันยายน นายอูเอโนะ อาสึชิ ได้กล่าวว่า ผมเข้าใจว่ารัฐบาลเขมรหวังว่าบริษัทต่างๆของญี่ปุ่นในเขมรจะมอบโอกาสการจ้างงานแก่บรรดาแรงงานที่เดินทางกลับมา อย่างไรก็ตามสืบเนื่องจากการปิดด่านชายแดนที่ยืดเยื้อกับไทย บรรดาบริษัทญี่ปุ่นลงทุนในเขมรผ่านนโยบาย Thailand Plus 1 ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆ และการขยายโอกาสการจ้างงานใหม่ ไม่ใช่ภารกิจที่ง่ายเลย โดยทั้งนี้การลงทุนของญี่ปุ่นภายใต้นโยบาย Thailand Plus 1 คือการลงทุนในไทยและขยายไปประเทศเพื่อนบ้านลาว เขมร เวียดนาม และเมียนมาที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายรายได้เตือนบ่อยว่าค่าแรงไทยที่สูงกว่าประเทศรอบๆ การเข้าสู่สังคมสูงวัย และการที่เป็นประเทศที่ไม่ได้เป็นฐานผลิตเทคโนโลยี หรือวิ่งไล่ตามนวัตกรรมการผลิต และการพัฒนาแรงงานที่เชื่องช้า อาจจะทำให้ไทยตกขบวนเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติ โดยในเร็วๆนี้ได้มีแรงงานกัมพูชามากกว่า 800,000 คนที่เดินทางกลับจากไทย ท่ามกลางข้อพิพาทตามแนวชายแดน แต่ทางกระทรวงแรงงานเขมรกลับพบว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆ ที่แรงงานที่เดินทางกลับมาเหล่านั้นจะได้งานทำ นายอูเอโนะ อาสึชิ ยังยืนยันว่าบริษัทญี่ปุ่นบางแห่งกำลังมองหาพนักงานใหม่ และหวังว่าทางกระทรวงแรงงานเขมรจะอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ ขณะเดียวกันทางรัฐบาลญี่ปุ่นจะพิจารณามอบการสนับสนุนด้านการฝึกหัดอาชีพแก่แรงงานที่เดินทางกลับมา โดยเรากำลังหารือเกี่ยวกับกรอบเวลาและวิธีการต่างๆ อย่างเจาะจงกับฝ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในนั้นรวมถึงกระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพของเขมร และอยากสำรวจความเป็นไปได้ต่างๆ นานาเพื่อสนับสนุนในเรื่องนี้ ในนั้นรวมถึงการร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศทั้งหลาย ซึ่งนี้เองก็คือสิ่งที่เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำเขมรได้ระบุ ณ ที่ประชุม GBC ระหว่างวันที่ 7-10 กันยายนที่ผ่านมา โดยไทยและเขมรได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับความจำเป็นสำหรับการเปิดด่านชายแดนเพื่อขนส่งสินค้าตามคำขอของญี่ปุ่น ซึ่งก็อ้างอิงจากตามรายงานของสื่อเขมร พร้อมระบุรัฐบาลไทยได้ประชุมในวันที่ 9 กันยายน เพื่อหารือเกี่ยวกับการเปิดด่านชายแดนตามคำขอของญี่ปุ่น แต่ยกให้เรื่องดังกล่าวขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แทน และมาล่าสุดเลยนะครับ วันนี้ที่ 12 กันยายน เวลา 11 นาฬิกา 5 นาที ทางด้านนายกอนุทินก็รีบโต้ข่าวเปิดด่านชายแดนไทยเขมรทันที โดยได้บอกว่าขอให้ได้เป็นรัฐบาลอย่างเป็นทางการก่อนพูดเรื่องเปิดด่าน ชี้บิ๊กเล็กยังไม่ได้พูดชัดเจนขนาดนั้น ขั้นตอนยังมีอีกเยอะ และเท่าที่ตนทราบ ไม่ได้อยู่ดีๆ จะไปเปิดด่านได้เลย เพราะต้องมีการบรรลุข้อตกลงอะไรอีกเยอะแยะเมื่อปฏิบัติ ซึ่งต้องรอคณะรัฐบาลของตนเข้าปฏิบัติที่อย่างเป็นทางการก่อน ขณะนี้ตนยังไม่สามารถไปสั่งการหรือให้นโยบายอะไรได้ และเมื่อถามว่าต้องทำความเข้าใจกับทหารและประชาชนหรือไม่ นายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าต้องเข้าใจกันอยู่แล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama
ជឿជាជនយើងផងទៅ។